อ้าว มาทำอะไร
หาแมงดา
หาแมงดา โอ้โห
<laughs>
ฝนตกไง
ฝนตกแรง
เออ ไหนอะ
นี่
เฮ้ย
แมงดาตัวเป็นๆแมงดาตัวจับที่จับเลยเออ
โอ้โห โอ้
แมงดาตัวเป็นๆ9
นี่ กี่ตัวเนี่ย
ตัว
9 ตัวขายตัวเท่าไหร่
นี่ไข่นี่
โอ้ มีไข่ด้วย
นี่ไข่แล้วนี่
กินได้ไหมนะ
ได้
อันนี้นะคะก็ เป็นแมงดานะคะ โอ้ ไข่เพียบเลยนะคะ นี่ น้านิดนะคะ ก็ไปหาแมงดามา เมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็เลยได้มา นี่ เห็นไหม เห็นชัดไหม
ได้เห็ดโคนด้วย
ไม่ชัด เห็ดโคนอีกต่างหากโอ้ยชีวิต
ได้เห็ดโคนด้วยเห็นไหม เห็นไหมเห็ดโคนด้วยเห็นไหม
ไหนดูสิ <laughs>
เห็ดโคน
โอ้ยได้1โคน
<laughs> หลายโคนนี่ หลายโคนโอ้โห
ไหนดูดิ
นี่
นี่
นี่เห็นไหม
เออ เออโคน
นี่โอ้มันขึ้นโคนต้นไม้ได้
ใหญ่ด้วย <laughs> โห ไปแอบขโมยเขา <laughs> นิสัย <laughs> นิสัยนะคะ นิสัย นี่ ดูนะคะ เห็นไหม ได้9 ตัวนะคะ 9 ตัวนี้ขายตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ตัว20 บาท
ตัวละ20 นี่ เคยเห็นกันไหม นี่นะคะ ตัวละ20 บาท มี9ตัวอยู่ในนี้ นี่ก็พอทำน้ำพริกแล้ว <laughs> นี่นะคะ ก็เตรียมที่จะ เข้าสวนนะคะ วันนี้เข้าไร่เนาะ เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ นี่ เราก็จะนั่งรถคันนี้นะคะ ไปในสวนในไร่เรานะคะ โชเฟอร์พร้อมแล้วนะคะ คนนั่งยังไม่พร้อม <laughs>
ไปรับที่บ้าน
นี่นะ
ก็บอกให้แตนโทรบอกล่ะบอก
แม่กับน้านะคะก็เตรียม
โทรแล้วก็ว่าแม่แกไม่รับว่างั้นบอกว่าโอ๊ย
บอก เมื่อกี้ผมก็โทรหาแกโทรสองสายสามสายสายก็ไม่รับ
นี่ เตรียมอุปกรณ์นะคะ
ผมก็จะบอกว่าผมมาคอยที่ไร่
ขึ้นรถนะคะ เตรียมต้นไม้ไปปลูกด้วย โอ้ย ขนม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเซ่ <laughs> แม่ไปแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ด้านนั่งข้างหลัง รอด้วย เตรียมแล้วนะคะ
คนฉลาดเขาจะนั่งฝั่งนี้ ฝั่งนู้นไปเอาไว้
ดูถนนนะคะ มองเห็นไหม เหมือนคลองเลยนะคะเหมือนคลองดูดิ นี่นะคะก็ น้าก็เอา ทุเรียนนะคะไปปลูก นี่นะคะ ก็มีต้นทุเรียน ต้นสัก ของน้องชายนะ
เวลาเราปลูกอะ
เนี่ยทุกคนดูน้ำ <laughs> ก็เลยต้องนั่งรถ
เราปลูกแล้วถ้ามันตั้งต้นได้อะเราก็ตัดต้นมัน
ไถมา
ให้มันรัดใหม่ ตอนเนี้ยต้นมันจะใหญ่เร็ว ต้นสักเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นต้นเพาะกล้าไงมันจะโตช้า ต้องให้มันแตกตา
ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะเสียงเครื่องรถนะคะ นี่ดูถนนนะคะเหมือนคลองน้ำเลย <laughs> นี่พูดโอ๊ยจะหล่นไหมเนี่ย โอ้ย เสียงจะดังๆหน่อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้อยู่บนรถไถนะคะ วันนี้ไอด้าพามา ที่ไร่นะคะ นี่นะคะเหมือนแบบ ว่ายน้ำมาเลยเนาะ <laughs> แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกด้วยนะคะ อันนี้น้านะคะน้าเขยนะคะ แม่ด้านนี้อยู่ข้างหน้านะคะอยู่หน้ารถ
อันนี้ตรงเนี้ยไปดูนี่ ตรงเนี้ยไม่ได้เข้าไปดูเนี่ย ใช่ไหมว่าแล้วที่มันร้องอยู่ที่ว่านะ
อีกไกลนะคะกว่าจะถึง เพื่อนๆ เห็นไหมคะล้อรถหรือว่าอะไรเนี่ย <laughs> ดูดิ คอยดูจะไปได้เปล่า เราก็จะหงายเงิบ ไปได้ <laughs> ดูอีกข้างนึง แม่นั่งอยู่ข้างหน้านู่นนะคะ น้าต้องเขี่ยดินออก ทุลักทุเลมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ไร่นี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ แปลงใหญ่มากนะคะ โอเค ไปต่อว้ายนั่งก่อน เนี่ยเราก็ น้าเขาก็ซื้อต้น ลำไยนะคะ แล้วก็ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นลองกอง นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะมีต้นสัก นี่ต้นสักนะคะ ก็น้องชาย ได้ซื้อนะคะ ต้นสักต้นละ10 บาท เตรียมที่จะเอาไปปลูก ที่ขอบที่แดน เส้นเขตแดนนะคะ ของไร่เนาะ นี่นะคะ ต้นที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่ต้นโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันเนาะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ แม่ <laughs> นี่นะคะ ก็แม่ ของไอด้านะคะ แล้วก็น้านี่ แล้วก็น้องชาย
ใช่เลยอ่ะ
รอยชะมดยืนอยู่รอยใหญ่ด้วย
ตายไหม
อ้าว
สายต้องลุดไปมันดิ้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 นไปมันก็ลุด
ไปกันต่อนะคะ
ไอ้รอยชะมดนะห่างแค่นี้เลยรอยตีนนะ
ไปกันเลย
ตีน ไหนแล้วนี่รอยไก่นี่ เห็นไหม
มีไก่ป่าด้วยนะคะที่นี่
นี่ รอยไก่ป่า
น้องชายนี่เขาจะเป็น พรานตัวยงเลยนะคะ
รอยไก่ เนี่ยรอยไก่ป่าเนี่ย
นี่มีรอยไก่ป่าด้วยนะคะ
โอ้
โอ้ย
ผมไปห้อยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะ ข้าวโพด แบบ มันต้นมันงามนะคะแต่ก็มีหนอนเจาะใบนะคะ
เนี่ยรอยเดิมเนี่ยไก่ อาทิตย์ที่แล้วมันมาคันแอ๊ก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 อยู่ ลูกไก่น้อยปีนี้แหละ
<laughs>
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
นี่นะคะน้องชายบอกว่าคนฉลาดเขานั่งฝั่งนู้นนะคะ ดู <laughs> คนฉลาด <laughs>
ไป
นี่นะคะ ก็ใบ ใบอะไรนะใบข้าวโพด <laughs>
โอ้ย ลำบากแท้
เฮ้ยหล่น
หลบหลังรถ รอดู ข้าวโพดพอทนข้าวฟางนี่ไม่ไหว
โอ้ย
ครับ
นี่ มีดอกไม้ด้วย
ครับ
ไปแล้วนะคะนะ
อ๋อจูบเลยหรือ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ